เอาใส่ถุงไว้ <laughs> พี่มะเหมียว โอ้บาทละห้าหมื่นเจ็ดแล้วเหรอ ตายแล้ว ต้องไปละถ้าพรุ่งนี้ไม่เห็นแม่สาคือแม่สาเอาไปขายนะ <laughs> ถ้าพรุ่งนี้แม่สาไม่คืนไรก็คือ เอานี้ไปขาย ค่ะพี่อรยา ไม่โถที่ร้านทุกอย่างสิบยี่สิบบาท พี่ออยดูถูก น้องไปเดินงานกาชาดสกลอ่ะ อืม ก็เลยได้มา เนี่ย เหมือนกันเด้ ไปงานกาชาดสกลนครค่ะ เขามีขาย เส้นละยี่สิบบาท <laughs> ทำกอดกอดค่ะ เส้นละยี่สิบบาทค่ะ สองเส้นสี่สิบ <laughs> สีทองนี่ยังสวยอยู่นะ เมื่อก่อนแม่สาขายผ้าไทยไงคะ ก็เลยเอามาใส่หุ่นชู พี่ทิติมาสวัสดีค่ะ พี่แบดบอยสวัสดีค่ะ อืม พี่ไม่มีเงินหรอก แต่พี่มีทองนะ ยี่สิบบาทเชียว หาแม่ไปเดินโชว์ตัวในงานกาชาดไม่ใช่หรอ ก็ไปซื้อนี่แหละ ไปซื้อทองนี่แหละ ซื้อทองไปยี่สิบบาท อีกยี่สิบาทก็ซื้อลูกชิ้นแล้วกลับบ้าน ไม่ได้อะไร กำลังเดินอยู่ เราก็หิวน้ำก็อยากจะกิน เอ่อ น้ำมะพร้าวอ่ะ พอเจอเขาถามหาลุงพลก็เลยแบบ ไม่เดินแล้ว <laughs> เห็นว่าเมงๆนี่ก็ถามหาลุงพลไม่ใช่นะ ไม่ใช่เมียลุงพลนะบอกให้ <laughs> อืม พี่ ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ สวัสดีค่ะ ก็ตามนั้นเลยเขาสะดวกทำอะไรก็ทำไปนะ สำหรับแม่สาแม่สาอยากอยู่กับพี่ๆอยากอยู่กับ เอฟ ซี อยากอยู่แบบนี้อยากขายของเล็กๆของพวกเราอยู่ตรงนี้แหละพี่คิดสวัสดีค่ะ ใครจะทำอะไรขอแค่อย่าเบียดเบียนเราอย่าล่วงเกินเราอย่าล้ำเส้นเราก็พอเนอะ ต้องการอยู่แบบนี้ต้องการจะอยู่กับทุกคนแบบนี้อยากอยู่แบบนี้ทุกวันอยากขายของแล้วก็เล่นกับ เอฟ ซี ของแม่สาทุกวันนะถ้าไม่มีใครทำอะไรเราก็เราก็ไม่อยากจะไปพูดถึงใครไม่อยากฟาดฟันอะไรใครนะแค่นี้แหละพี่ๆอยากขายของอยากเล่นกับพี่ๆทุกวันนะเครียดเหงาเศร้าเจอปัญหาอะไรก็มาคุยกันเพราะแม่สาคิดว่าพี่ๆเป็นเป็นพี่น้องจริงๆที่คือเอาจริงๆนะมีปัญหาเรื่องอะไรก็ปรึกษาได้ คุยได้ปรึกษาได้ เห็นว่าแม่สาเจอปัญหาต้องค่าใช้จ่ายต้องอะไรทุกคนช่วยนะไปไหนมาไหนเดินทางกาแฟกาแฟอะไรดูแลหมดอ่ะมันเป็นอะไรที่อบอุ่นแล้วก็แม่สาคิดว่าเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดสำหรับแม่สาแล้วแล้วก็ มันพอแล้วอ่ะ <laughs> นะมันอบอุ่นแล้วก็มันคือพื้นที่ที่มันมันเหมือนครอบครัวแล้วก็อยู่ได้แล้วก็พอแล้วไปขอนแก่นไปด้วยกันไม่รู้กี่คนสี่สิบห้าสิบคนไป ขับรถไปไหนไปไกลไปใกล้ไปตลาดไปรับพี่ดิ้งไปโรงเรียนนะ สิบบาทห้าบาท ช่วยกัน เป็นเพื่อนกันเป็นพี่กันเป็นน้องกันเวลาลำบากเวลาอะไรก็ดูแลหมดอ่ะจะต้องการอะไรอีกนะแม่สาไม่ได้อยากเอาไปซื้อตึกซื้อคอนโดหรืออะไรแค่ใช้ชีวิตทุกวันทุกวันแบบนี้ก็พอแล้ว ไม่ได้อยากมีทองคำเป็นตันไม่ได้อยากมีอะไรที่มันมากมายกว่าคนอื่นๆและอยู่แล้วมีความสุขใช้ชีวิตแบบนี้นะทุกๆวันดีกว่าคนอื่นตั้งเยอะนะดีกว่าชาวบ้านคนอื่นที่เขาต้องไปกรีดยางเขาต้องไปดำนาเขาต้องไปเกี่ยวข้าวตั้งเยอะ เวลาที่มีปัญหามีความลำบากทุกคนก็จะหยิบยื่นช่วยเหลือนะเราก็ไม่ต้องแบกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคนช่วยมีกำลังใจมีช่วยคิดช่วยทำช่วยหาด้วยขายของก็มีคนซื้อมีคนช่วยดูแลต่างๆโคตรดีนะดีมากๆเลยแล้วยังจะต้องการอะไรอีกจริงไหมคะอยากอยู่แบบนี้อยากอยู่อย่างนี้นานๆอยากมีพี่มีน้องแบบนี้นานๆอบอุ่นนะ ไม่ต้อง มีใครต้องมาชี้หน้าว่าเราว่าจะต้องตัดเธอทิ้งจะต้องอะไรอยู่อย่างนี้แหละว่าบางทีนะพี่คนนู้นไม่อยู่ก็ยังมีพี่เหลืออีกอยู่ตั้งหลายคนพอพี่คนโน้นกลับมามีของมาฝากมีอะไรมาพี่คนนี้อยู่ก็อยู่พี่คนนู้นพี่คนนี้มีเยอะมากเป็นอะไรที่อบอุ่นเป็นอะไรที่มันดีมาก เราไม่มีเงินแต่เราให้กำลังใจกันคนที่ไม่มีเงินก็ให้กำลังใจกันเวลาท้อเวลาอะไรอยู่ด้วยกันช่วยกันคิดช่วยกันหาว่าเนี่ยลองเอาปลาหมึกมาขายสิลองทำอันนู้นสิลองทำอันนั้นสิถึงแม้ว่าจะไม่มีเงินแต่ว่าทุกคนมีความคิดที่จะช่วยเหลือแล้วมันอบอุ่นน่ะ <laughs> อืมได้รับผ้าขาวม้าแล้วเย้ขอบคุณค่ะพี่ศิรัตน์น่ารักมากเลยเดี๋ยวรอบนี้น้องส่งไปอีกนะคะไม่รู้ว่าเออแม่พี่จะได้เป็นกางเกงช้างหรือว่าจะได้เป็น มีเพื่อนเลยมีแต่ตะม็อก <laughs> ปูสวัสดีค่ะปูมหามุนี <laughs> ไม่เห็นป้าถอนจะมีเพื่อนเลย มีนะมีนะก็มีคนในหมู่บ้านนี่แหละค่ะไม่สามารถไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันเดี๋ยวจะมีคนเอาไปเล่นนะเดี๋ยวให้ให้เพื่อนป้าถอนได้ค่ะน้องขอสารภาพว่าจะสารภาพนะคะรอบก่อนที่พี่ให้เอ่อไอ้แจ๊ดกับ ช่างวานะคะผ้าขาวม้าสองผืนพี่ให้พี่ให้แจ๊ดกับช่างวาแต่น้องอ่ะเอาไปให้ป้าถอนกับช่างวาอันนี้เป็นสิ่งที่น้องสารภาพ <laughs> ขอสารภาพผิดพี่สมชาญแม่สาเอาไปให้ช่างวากับป้าถอน ไอ้แจ๊ดยังไม่ได้ <laughs> เนี่ยจะมาขอพี่ใหม่ขอชิ้นหนึ่งให้ไอ้แจ๊ดเพื่อชดใช้แต่ว่าแม่สาถึงแม้ว่าตัวเองจะกระทำผิดก็ไม่ขอชดใช้ด้วยตัวเองจะขอจากพี่นี่แหละไปชดใช้เขา <laughs> พี่จะตกลงไหม โอ้ปะต้อยยังตอบยี่สิบห้าอยู่ อืมผมจะให้ช่างวาผู้ช่วยแจ๊ดป้าถอนได้ค่ะพี่สมชาญเอางี้โอเคเลยเพราะฉะนั้นรอบนี้ป้าถอนอาจจะไม่ได้เพราะว่ารอบก่อนน้องให้ป้าถอนแล้วเอาสิทธิ์ที่จะให้ป้าถอนไปให้ช่างให้ให้ไอ้แจ๊ดแทนเพราะว่ารอบก่อนพี่สั่งให้รอบก่อนมีสองชิ้นใช่ไหมคะพี่บอกให้ให้แจ๊ดกับให้ช่างวาแต่น้องอ่ะเอาไปให้ป้าถอนกับช่างวาแจ๊ดไม่ได้เพราะฉะนั้นอืมโอเคโอเคขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณที่ช่วยรับผิดชอบความผิด <laughs> พี่แนนสวัสดีค่ะ พี่แนนเงินเข้าแล้วนะคะเงินค่าผ้าค่าของอะไรเข้าแล้วพี่ไม่ช้าเลยเพราะว่าน้องก็น้องก็ช้าพี่ไม่ช้าหรอก นั่นแหละพอดีน้องเสร็จเรื่องศาลเรื่องอะไรเมื่อวานพอดีเลยวันนี้ก็โอเคแหละนะพรุ่งนี้